ดวงประจำสัปดาห์สำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสครับ สวัสดีครับ ผมหมอมิ้นไพ่ยิปซีพยากรณ์คลิปนี้จะมาทำนายดวงในช่วงวันที่ 15 ถึงวันที่ 21 พฤษภาคม 2565 ให้กับคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับ ได้ไพ่อะไรบ้างดูที่หน้าจอเลยผม หนักๆมาเลยนะ เห็นไหมมีไพ่ Tower ขึ้นนะครับ ไพ่ Tower ขึ้นสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสอีกแล้วนะ สัปดาห์นี้สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสเนี่ยต้องระวังเรื่องเสียหายจากการตามล้างตามเช็ดของการเข้าไปยุ่งเข้าไปช่วยเหลือคนอื่นนะครับ สัปดาห์นี้รุนแรงถึงขั้นตัดความสัมพันธ์เลิกเป็นเพื่อนหรือว่าเลิกคบกันไปเลยนะครับ ตัดญาติขาดมิตรมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้นะครับ ระวังให้ดีนะครับ ซึ่งผมมักจะทำนายเรื่องในเรื่องของคนที่เกิดวันพฤหัสเนี่ยในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยบ่อยๆนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคนที่เกิดวันพฤหัสเนี่ยมักจะไม่ค่อยแคร์คนอื่น ไม่ค่อยแคร์ในที่นี้ไม่ใช่แบบไม่ใช่สนใจนะ แต่ตัวเองอ่ะตัวของคนที่เกิดวันพฤหัสเองจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะถือสันโดษฉันอยู่ของฉันคนเดียวได้ ฉันทำของฉันคนเดียวได้ ฉันอยู่กับตำรา ฉันอยู่กับหนังสือได้ ฉันอยู่กับสิ่งที่ฉันชอบได้ ฉันมีความรู้ของฉัน ฉันมีความเชื่อมั่นของฉันนะครับ สนใจอะไรฉันก็ สนอยู่ในโลกของฉันได้อะว่าง่ายๆนะครับ ก็เลยไม่ได้แคร์ในเรื่องของความสัมพันธ์เท่าไหร่ตรงนี้เท่าไหร่นักนะครับ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้มันจะต้องระวังว่ามันจะมีเรื่องอะไรที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ จนถึงขั้นตัดขาดกันเนี่ยเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรื่องที่เข้ามาเนี่ยบางทีเนี่ยจะต้องบริหารจัดการให้ดีๆ ดูให้ดีๆว่าใครผิดใครถูก เพราะบางทีเนี่ยเรื่องไม่เป็นเรื่องเลยเข้ามาหาคนที่เกิดวันพฤหัส แล้วมันจะกลายเป็น เหมือนคุณต้องเข้าไปรับผิดชอบแล้วกลายเป็นปัญหาของตัวเองเนี่ยทั้งที่ มันไม่ใช่เรื่องของตัวเองมันเป็นเรื่องของคนอื่นอ่ะเพราะฉะนั้นคิดให้ดีตัดสินใจให้ดีจะช่วยหรือไม่ช่วยดู ให้ดีและใช้ความเป็นกลางใช้คุณธรรมเป็นหลักนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับไพ่ Tower เนี่ยยังแสดงถึงเรื่องของการต่อสู้ความโกรธอารมณ์ด้วยนะครับที่จะต้องควบคุมให้ดีในสัปดาห์นี้ ด้านการงานมีอุปสรรคใหญ่ๆเกิดขึ้นนะครับ มีการ สิ่งที่สตาร์ทไว้สิ่งที่เริ่มต้นทำไว้เนี่ยบางสิ่งบางอย่างที่ตั้งใจไว้เนี่ย อาจจะต้องหยุดชะงักหรือว่ามีเหตุปัจจัยอะไรให้ต้องรอก่อนนะครับในสัปดาห์นี้นะครับและสัปดาห์นี้ต้องเตือนว่าอย่าคิดอย่าตัดสินใจอะไรด้วยตัวเองคนเดียว หรือว่าอย่าคิดอะไรที่มันเร็วเกินไปจะเกิดข้อผิดพลาดได้ง่ายและพยายามอย่าเดินทางตอนกลางคืนนะครับระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุตลอดทั้งสัปดาห์ การเงินได้ไพ่สี่ไม้พิเภกสวามิภักดิ์นะครับ การเงินในสัปดาห์นี้ต้องเรียกว่ามีสิ่งดีๆเกิดขึ้นสิ่งดีๆมาจากไหนสิ่งดีๆมาจากปากครับสัปดาห์นี้เรียกว่าปากพารวย การเงินการตกลงอะไรก็ ก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามันคาราคาซังมานะครับยังปิดไม่ได้ยังปิดไม่จบสัปดาห์นี้จะได้คำตอบตกลงเดินหน้ากันได้สักทีหนึ่งนะครับงานธุรกิจขายตรงธุรกิจเครือข่ายการค้าขนาดเล็กงานที่ปรึกษางานฟรีแลนซ์ขายความสามารถเป็นช่วงที่มีลูกค้าเข้ามาได้เงิน การเงินความคล่องตัวเนี่ยมากขึ้นนะครับรวมทั้งเงินส่วนแบ่งค่าคอมมิชชั่นก็มีข่าวดีเข้ามาถือว่าการเงินเนี่ยยังมีเสถียรภาพนะ ยิ่งงานอะไรที่คิดเร็วทำเร็วก็จะยิ่งหาเงินได้ง่ายมากขึ้นนะครับ ส่วนเรื่องของความรักนะครับคนที่คบหาดูใจกันหรือว่าจีบกันอยู่เนี่ยจะมีอุปสรรคจากผู้หลักผู้ใหญ่คนรอบข้างนะครับอาจจะมองว่าไม่เหมาะสมไม่เห็นด้วยนะครับซึ่งอันเนี้ยมันก็จะไปพ้องกับในเรื่องของดวงทั่วๆไปที่จะเป็นเรื่องของไพ่ Tower เห็นไหมฮะว่าบางทีเนี่ยผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วยแล้วเราเป็นแบบกระฟึดกระฟัด จนบางทีเนี่ยเขามองกันเป็นเรื่องของ เป็นเรื่อง negative เป็นเรื่องลบได้หรือว่ากลายเป็นว่าจากที่จะได้คบหรือว่าได้ทำแต้มกลายเป็นว่าต้องห่างกันไปผู้ใหญ่ไม่ happy เนี่ยแบบเนี้ยก็ต้องระวังนะครับ แล้วก็ คนที่มีคู่มีครอบครัวรู้สึกเหนื่อยที่จะต้องแบกภาระความรู้สึกต่างๆไว้กับตัวเองคนเดียว หรือเนี่ยต้องระวังเรื่องของการทะเลาะกันด้วยเรื่องของคนอื่น นะก็จะเตือนไว้หมดแล้วนะครับ คนโสดนะครับยังชอบที่จะอยู่คนเดียวมากกว่าต่อให้มีคนเข้ามาก็ยังไม่ถูกสเปคนะครับรักชอบคนยากครับสัปดาห์นี้ สุดท้ายครับเรื่องของสุขภาพสุขภาพไม่มีเป็นอะไรน่าเป็นห่วงนะครับสุขภาพไม่มีประเด็นอะไรน่าเป็นห่วงแค่ระวังเรื่องของอุบัติเหตุอย่างที่เตือนไว้ในตอนต้นก็พอนะครับสัปดาห์นี้สามารถทำบุญเสริมดวงชะตานะครับโดยการบริจาคทานให้กับผู้ป่วยผู้ยากไร้หรือว่าทำบุญให้กับมูลนิธิที่เขาวิ่งช่วยเหลือคนเจ็บคนยากปอเต็กตึงร่วมกตัญญูเติมน้ำมันให้เขานะครับหรือว่าให้สิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นกับเขาก็จะผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ครับ แล้วครับนี่คือดวงทั้งหมดของคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับต้องบอกอย่างนี้ครับว่าอันนี้เป็นการดูแบบภาพรวมนะครับไม่ได้เจาะจงไปที่บุคคลใดบุคคลหนึ่ง ถ้าท่านมีเรื่องสำคัญที่จะต้องตัดสินใจอย่าเอาคำทำนายนี้ไปประกอบการตัดสินใจนะครับ อยากจะให้ท่านเนี่ยมาดูดวงแบบส่วนตัวมากกว่านะครับก่อนที่จะตัดสินใจอะไรเปิดไพ่แบบส่วนตัวอันนี้จะแม่นยำมากกว่าสามารถติดต่อดูดวงได้ที่ Facebook Fanpage หมอมิ้นไพ่ยิปซีพยากรณ์นะครับสัปดาห์นี้ก็ฝากคนที่เกิดวันพฤหัสทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกดแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนญาติพี่น้องตามวันเกิดของเขาด้วยก็ได้นะครับสัปดาห์นี้ขอให้คนที่เกิดวันพฤหัสทุกท่านโชคดีเฮงๆๆพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านนับถือคุ้มครองให้โชคให้ลาภสวัสดีครับ